สวัสดีค่ะ สวัสดีร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์นะคะ วันนี้นะคะทางร้านนะคะจะพาลูกค้านะคะมาดูรถไถมือสองนะคะ เป็นรุ่น L4018sp Kids นะคะ ลูกค้า 40 Special นะคะ Kids นะคะ รถปี 65 นะคะ จดทะเบียนปี 2565 ค่ะ ใช้งานมาแล้วนะคะ 161 ชั่วโมง รถคันนี้นะคะมาพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นค่ะ ใบมีดดันดินหน้านะคะ ผานพรวนและโรตารี่นะคะ ลูกค้า ราคาเปิดตัวนะคะอยู่ที่ 530,000 บาท 530,000 บาทจะได้อุปกรณ์ครบชุดเลยนะคะ ราคานะคะต่อรองได้นะคะ คุยกันได้นะคะ มาดูรถได้ที่ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์นะคะ ตั้งอยู่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆนะคะ จุดแรกนะคะคือสีนะคะ ลูกค้าสีคานหน้านะคะ สีตัวรถ เดิมๆทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้า สีนะคะ เดิมๆทุกจุดเลยค่ะ ไม่ได้เอามาทำสีนะคะ ท่อแป๊บนะคะ เดิมๆน็อตทุกตัวนะคะ ไม่เคยขยับนะคะ ลูกค้าแน่นๆนะคะ สีห้องเครื่องนะคะ เดิมๆเลยนะคะ สภาพรถคันนี้นะคะ 90% ได้นะคะ ลูกค้ารถปี 65 นะคะ ยางนะคะ ยางทั้ง4เส้นนะคะ เดิมๆจากโรงงานเดิมๆจากตัวรถมาเลยนะคะ ทางร้านเอามาขายนะคะ ลูกค้า ขายเป็นเงินสดนะคะ ขายเป็นเงินสดนะคะ และผ่อนทางธกส.นะคะ ราคาคุยกันได้นะคะ ต่อรองกันได้ค่ะ ชุดบังโคลนนะคะ ห้องโดยสารนะคะ ไม่มีสนิมเลย รถคันนี้มาจากพิษณุโลกค่ะ รถสวยๆเดิมๆทุกจุดนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูการใช้งานของรถนะคะ เปิดไมค์เลยนะคะ 161 ชั่วโมงนะคะ ไมล์แท้แน่นอนรับประกันได้ค่ะ รองรับน้ำมัน B20 นะคะคันนี้ค่ะ 40 SP Kiss นะคะ สวยๆเลยนะคะ กระชังหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ ถลอกนิดหน่อยนะคะ แค่ดันดินนะคะ ใบมีดเหลือเต็มค่ะ จุดมาร์คเดิมๆทุกจุดเลย มาพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นครบมือนะคะ ด้านหน้าผานพรวนโรตารี่นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองหารถไถ มือสองอยู่นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ก็โทรสอบถามมาได้นะคะ 0644576273 0644576273 หรือ 0981047026 ค่ะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์นะคะ ชุดอุปกรณ์นะคะ สวยเหมือนรถเลยนะคะ ลูกค้าสวยเหมือนรถเลยนะคะ ผานพรวนและโรตารี่ใช้งานน้อยนะคะ ช่วงหลังนะคะเดิมๆเลยนะคะโซ่ข้างนะคะแขนข้างแขนกลางสลัก เดิมๆทุกจุดเลยเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะไม่ได้เอามาเปลี่ยน ใดๆทั้งสิ้นนะคะจุดมาร์กเดิมๆนะคะ สนใจมาดูรถก่อนได้ค่ะ ยังไม่เคยแกะเปลี่ยนซีลเลย รถ 90% ได้นะคะลูกค้ารถคันนี้นะคะออกไป ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ค่ะยังไงก็ฝาก กดติดตามให้ด้วยนะคะลูกค้า